รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝันสุขสร้างสุขกายสุขใจสุขเธอสุขฉันสุขเราสุขสังคมก็สุขเรียนสุขรู้สุขปันสุขร่วมสุขอยู่สุขหรืออยู่ไม่สุขก็ต้องศึกษาความสุข สุขคิดสุขทำสุขนำสุขตามสุขตอบสุขถามสุขสร้างสุขสรรค์สุขจริงสุขเล่นสุขเป็นก็สุขนานให้สุขสืบสานตำนานความสุข สุข-ศึกษา วิชาชาวบ้านบันดาลสุข
โอ้ โฮมสเตย์ อย่างรีสอร์ทอ้าวสวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่
ก็ก็เมื่อคืนก็ตื่นขึ้นมาก็เลยมาแอบชมสวนก่อนครับ
ค่ะ สบายดีไหม
โอ้สบายครับ
ค่ะ
ทีแรกคิดว่าคือปกติแล้วจะนอนแอร์
ค่ะ
ทีนี้พอมานอนพัดลมเมื่อคืนไม่ไม่แน่ใจว่าจะร้อนไหมหรือว่าจะนอนหลับไหม
ค่ะ
สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหลับไปเอง
หลับเอง
ดูทีวีไปก็หลับไป
ค่ะบรรยากาศดีใช่ไหม
สบายครับ ดีมากครับ
ค่ะ
ดีมากครับคือมันสดชื่น
ค่ะ
หลังจากที่สร้างรีสอร์ทอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วทำอาชีพอื่นอีกไหม
ทำค่ะมีอาชีพตัดยาง
ตัดยาง
ค่ะตัดยางตัดขี้ นิดนึงแล้วก็มีอาชีพเสริม
มีสวนยางอีก
ค่ะมีสวนยางไม่เยอะมีนิดนึง
ครับ
ค่ะแฟนเป็นคนกรีด
นอกจากโฮมสเตย์นอกจากตัดยางแล้วทำอะไรทำอะไรอีกทำอาหาร
ก็เป็นอยู่เฉยๆเป็นแม่ไม้หรือไม่อยู่อย่างนี้
เหรอ
ค่ะ
มีความสุขดี
มีความสุข <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ อ๋อ
เอ้าน้องนุชสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อน้องวินัยเป็นดาราใช่ไหม
<laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อมามาขึ้นมาพักที่นี่เนี่ย
ครับ เมื่อคืนก็สลบไปเลยครับเหนื่อย
อ๋อ สบายไหม
สบายครับ
อ๋อมาทำพึ่งสบายนะ
พัดลม
อ๋อ
แบบสบายๆแบบ
ไปธรรมชาติธรรมชาติ
ต่างจังหวัด มีแอร์สบายๆไม่แพงด้วยร้อยเจ็ด
แล้วก็เป้าหมายมาจะไปเที่ยวที่ไหนมั่งอะ
ก็คิดว่ามาที่นี่ก็คงเห็นเขาบอกว่ามี ต้นน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้มาถูกที่แล้วเนี่ยนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหา อะไรดื่มหากาแฟอะไรนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกับพี่ณเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวว่างๆมาเยี่ยมพี่นุชใหม่
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่นุชขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับโอ้พี่พี่ณ ห้อง <laughs> มีกรงกระจกน่าจะติดแอร์ด้วย
หายห่วงแล้วครับวันนี้มีพี่ณเจ้าถิ่นอาสาพาคุณเมฆวินัยไกรบุตรไปดูของดีที่ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ข่าวว่าคนที่นี่มีทุนดีๆหลายอย่างแต่วันนี้คงต้องลุยฝนไปดูกันละครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะมา ที่ต้นยวนแล้วก็ต้องมาไหว้พระสมเด็จที่วัดป่าตังก่อน
อ๋อ
เดี๋ยว เข้าตามด้านหน้าเลยนะ
ครับเชิญครับเชิญครับโอ้
ครับ
เป็นวัดประจำที่นี่เหรอครับพี่นะ
ครับเป็นวัดเอ่อเป็นวัดที่ว่า เป็นวัดเก่าวัดแก่ประมาณสักเป็นสี่ห้าร้อยปีมาแล้วแหละเป็นก็
อืม
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นที่เคารพบูชาของตำบลต้นยวนของอำเภอใกล้เคียงนี้ครับ
อ๋อ
และเป็นเป็นที่
แสดงมีแสดงมีมานานแล้วว่างั้นเถอะ
นานครับนานนานตั้งแต่หลาย
ครับ
หลายชั่วคนแล้วครับ
ครับ มีมีตำนานไหมครับลุง
มีมี เมื่อก่อนนั้นก็รู้สึกว่าจะมี จะเป็นพวกของหรือพวกอินเดียนี่ผมก็ยังไม่แน่ชัดนะไม่เข้าใจแต่ได้ฟังข่าวว่า
ครับ
เดินทางระหว่างเลตะวันตกมาที่เลทะเลตะวันออก
ครับ
ก็เดินมา มันมีอยู่สองจุด จุดแรกก็ ระหว่าง อำเภอสุราษฎร์ระหว่างจังหวัดสุราษฎร์กับอำเภอจังหวัดพังงา
ครับ
จุดหนึ่งและจุดที่สองก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
พอดีหัวหน้าคาราวานมาพักอยู่ที่ ตรงตรงนี้แล้วก็ ประมาณ สามสี่ วันก็รู้สึกว่าปวดท้อง
ครับ
ไปไหนไม่ได้
ฮะ
ก็พอคืนที่สามก็รู้ ให้ขวัญ ให้ขวัญว่า ถ้าจะให้หายให้สร้างรูป พระพุทธรูปไว้ นะอาจจะเดิมว่าสร้างพระพุทธรูปไว้
คือหมายถึงว่าคือหมายถึงว่าคือคนที่มาพักเนี่ยพออยู่สักเอ่อ
เออ
เอ่อฝัน
เออ
ว่าให้สร้างวัดให้สร้างพระพุทธรูป
ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ ก็เลยหัวหน้าก็ให้ลูกน้อง
สร้าง
จากการสร้าง สร้างไว้แล้วก็ การ ป่วยก็หรือว่าการปวดท้องปวดอะไรนี่ก็หายหมดหาย
อ๋อครับ
แล้วก็ ทิ้งไว้นั่นแหละอัฐเดิมของวัดปากตรังก็ได้เกิดขึ้น
ครับ
วัดปากตรังเป็นวัดเก่าแก่ที่คนต้นยวนให้ความศรัทธากันมาก และไม่ว่าใครจะเริ่มต้นทำอะไรก็จะมาสักการะพ่อท่านสมเด็จที่นี่ พระพุทธรูปคู่บ้านเมืองถือว่าเป็นสิริมงคล เมื่อคุณเมฆมาเยือนต้นยวนทั้งที พี่ณก็ต้องพามาสักการะกันก่อนจะเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องราวอีกมากมายที่กำลังจะรออยู่ในต้นยวนครับ
แล้วนี่ มีความหมายไหมครับต้น ต้นไม้ต้นนี้
มี โจทย์เดียวกันก็มีมีมันมีสามชนิดที่ขึ้นรวมกัน
จันอินพรหม
อ่ามีจันทร์อินทร์พรหม
สามที่นี่นะลุงหมายถึงว่าคือสามต้นมารวมกันหรือว่าเป็นต้นจันอินพรหมต้นเดียว
น่าจะเป็นสามต้นรวมกันนั่นแหละ เพราะมัน มันลูกมันมีมีสามชนิด
มีทาง
มันลูกมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเนี่ยเหรอฮะที่เห็นฮะอ๋อนี่อ๋อที่ที่ที่คือสามชนิดเพราะว่ามันมันคนละแบบกันเลยใช่ไหมฮะ
เออ เออลูกลูกคนละชนิด
ใบคนละแบบกันไหม
ไปดูไม่ออกมันใกล้เคียงกัน
ต้นจันทร์ อิน พรหม ต้นไม้สามชนิดที่รวมอยู่ในต้นเดียวกัน ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ และถือเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ชาวบ้านเกิดสิริมงคลเมื่อได้มากราบไหว้ คนที่นี่จึงดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดีครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ คลองสองสี ใช่ไหมครับที่ลุงบอก
อ่าคลองสองสี
ใช่ไหมฮะ นะฮะฝั่งนี้เป็นอะไรครับฝั่งนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยฮะคลองเนี้ฮะ
ไม่คลองคลองศกนี่แหละ
นี่คือคลองศก
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็นน้ำสีขุ่นๆเนี่ยนะคือคลองศก
อ่าคลองศก
แล้วฝั่งโน้นนะครับ
คลองคลองพระแสง
คลองแสงอ๋อคลองศกกับคลองพระแสง
อ่า
ไหลอ่าไหลมารวมตรงนี้ชื่อ
คลองภูมิดวง
คลองภูมิดวง
แม่น้ำภูมิดวงหรือแม่น้ำคีรีรัตน์เกิดจากเทือกเขาระหว่างจังหวัดพังงากับจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอพนม ซึ่งแม่น้ำภูมิดวงเป็นแม่น้ำที่เกิดจากคลองสองคลองไหลมาบรรจบกันครับ คลองแรกนะครับมาจากคลองศกไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาศกและคลองแสงซึ่งไหลมาจากเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานแล้วก็ไหลมาเจอกันที่อำเภอพนมจากนั้นก็จะไหลลงแม่น้ำตาปีครับ
ช่วงบ้านพักคนธรรมดา
ครับกับผมนายสมศักดิ์หอมกลิ่นอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเก้าครับ หมู่ที่สี่ตำบลต้นยวน กับผมเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ปลูกสมุนไพรครับ ครับผม <laughs> กับผมจะพาไปดูสมุนไพรที่แปลงที่ผมปลูกไว้ครับ เชิญครับ อันนี้เป็นหัวสามสิบครับ หัวสามสิบคือปลูกแล้วมันแก้จำพวกไอ้มะเร็ง แก้มะเร็ง ใช้หัวมันครับ ใช้หัวข้างล่างครับข้างล่างถอนไปมันจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุก ครับผม อันนี้ครับเป็นกระวาน เป็นกระวานเป็นไอ้พืชสมุนไพรชาวบ้านครับแต่ว่าเป็นพืชที่หายากนะครับมันอยู่ ในป่า ก็มันเอาลูกของมันทำไอ้นั้นครับทำแบบว่าป้องกันฟอกเลือดก็อะไรฮะ ระบายเลือด ได้ดีครับ แล้วต่อไปครับ <coughs> ต่อไปเป็นคว้าตะลายครับคว้าตะลายโจร เป็นคว้าตะลายโจรคือแบบว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน รู้จักกันทั่วไปครับผม คือแก้ หวัดจิกุลคุณย่าได้ตัวนี้ตัวนี้กินได้นะครับผมเดี๋ยวจะกินให้ดูตัวนี้ เดี๋ยวไอ้นี่เป็นเป็นขมิ้นขาวครับ
โอ้โห สมุนไพรเยอะแยะไปหมด อย่างนี้ถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมา ก็แทบจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลกันเลยนะครับ
เอามาปลูกเพราะรักมันนะ พื้นที่ตรงนี้นะปลูกปาล์มก็ปลูกไม่ได้นี่คุณดูครับผมพอดีผมก็เลยคิดว่าจะต้องปลูกต้นไม้ต้นอะไรที่โตเร็วที่สุดใช่ไหม คือเรา <laughs> จะปลูกไว้คือจะดูว่าเอออะไร ต้นที่มันใหญ่ขึ้นมา พร้อมที่ว่ากับดินของเราอ่ะใช่ไหม ว่าดินของเราจะเป็นยังไง นี่ผมก็ได้แล้ว สามสี่ห้าอย่าง <laughs> ที่โตเร็วอ่ะ ครับผม
ก็ด้วย